SooDYorD TaroT สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับเพื่อนๆแล้วนะครับ ในช่อง SooDYorD TaroT ครับ วันนี้ยอดไม่ได้ทำคลิป Pick a Deck นะครับเพื่อนๆ วันนี้ยอดขอทำคลิป Random ให้เพื่อนๆบ้างนะครับ ไม่ได้ทำคลิป Random มานานแล้วนะครับ วันนี้ขออนุญาตทำคลิป Random ให้กับเพื่อนๆ ในหัวข้อที่มีชื่อว่าช่วงเวลานี้จะมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นกับคุณบ้างอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงเวลานี้ที่คุณดูคลิปนี้ไม่ว่าจะเป็นวันเดือนปีไหนนะครับ จะมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นกับชีวิตคุณบ้างนะครับ วันนี้ยอดจะต้องแจ้งเพื่อนๆก่อนนะครับ ยอดมีไพ่อยู่สาม deck สามสำรับก็จริง แต่ทำเป็นคลิป Random นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องเลือกไพ่ deck ไหนทั้งสิ้นนะครับ ยอดจะขออนุญาตอ่านนะครับ โดยใช้ไพ่ deck แรก deck นี้นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นสีม่วงๆนี้เป็นรูปองค์พระพิฆเนศนะครับ เป็นไพ่แสงสุข อันนี้จะเป็นไพ่สำหรับการทำนายตามความเป็นจริงเลยนะครับ ทั้งหมด ห้า ใบด้วยกันครับสำหรับจะบอกว่าช่วงนี้เพื่อนๆที่มาดูคลิปนี้ หรือถูกพลังงานจากจักรวาลดึงดูดมาให้เห็นคลิปนี้นะครับ อาจจะต้องพบกับเหตุการณ์อะไรบ้างนะครับ ตามความเป็นจริงที่ไพ่ออกมา ห้า ใบ ต่อมายอดจะใช้ไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซี deck นี้ตรงกลางนี้นะครับ วิเคราะห์ตามความเป็นจริงอีก ห้า ใบให้เพื่อนๆนะครับ และสุดท้ายไพ่ deck นี้ Goddess of Power Oracle นะครับ เป็นไพ่สรุปให้เพื่อนๆนะครับ ในตอนท้ายอีก สาม ใบด้วยกันครับ เพราะฉะนั้นจะใช้ไพ่ทั้งหมด ห้าบวกห้าบวกสาม เป็น สิบสาม ใบสำหรับคลิปนี้ครับ เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้นะครับ ถึงแม้วันนี้เพื่อนๆจะไม่ต้องเลือกไพ่ deck ใดก็ตามนะครับ ให้ทำสมาธินิ่งๆนะครับ และทำจิตให้เกิดความศรัทธา เกิดความบริสุทธิ์ เกิดความสงบมากที่สุดเลยนะครับ และเพื่อนๆก็มองมาที่กองไพ่ที่เราจะใช้ในวันนี้ในการทำคลิป Random ในวันนี้และเดี๋ยวให้เวลาเพื่อนๆทำสมาธิ ห้า วินาที แล้วกลับมาฟังข้อเท็จจริงจากหน้าไพ่ที่จะออกมาตามความเป็นจริงกับ topic ที่เราทำให้วันนี้ครับ เพื่อนๆครับ ในหัวข้อที่มีชื่อว่า Random นะครับ ช่วงเวลานี้จะมีเหตุการณ์ใดเกิดกับชีวิตคุณบ้าง ช่วงนี้ให้เวลาเพื่อนๆ ห้า วินาทีทำสมาธิสักครู่หนึ่งครับ เอาละครับเพื่อนๆครับหลังจากที่เพื่อนๆทำสมาธิไป ห้า วินาทีเมื่อสักครู่นี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงเวลานี้นะครับยอดก็อยากจะขออนุญาตเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ ให้ส่งจิตส่งใจมาให้ยอด และไพ่ทั้งสาม deck ที่ยอดจะใช้ในการทำ Random ในวันนี้ กับ topic ที่ยอดทำในวันนี้ครับ ช่วงเวลานี้ที่เพื่อนๆเห็นคลิปนี้นะครับ จะมีเหตุการณ์ใดเกิดกับชีวิตคุณบ้าง ก็เริ่มจากไพ่แสงสุขนะไพ่ภาพพยากรณ์องค์พระพิฆเนศ deck นี้นะครับได้ออกมาตามความเป็นจริงทั้งหมด ห้า ใบด้วยกันครับ ยอดขออนุญาตพระภูมิเจ้าที่เจ้าที่เจ้าทางเจ้ากรรมนายเวรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ณบริเวณนี้ รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เพื่อนๆที่มาชมคลิป Random ในวันนี้ทุกท่านเคารพนับถือ ได้โปรดเปิดทางและส่องแสงสว่าง ให้ยอดทำคลิป Random ในวันนี้ได้อย่างถูกต้องที่สุดเป็นจริงที่สุด ซื่อสัตย์ยุติธรรม และมีคำแนะนำที่ดีจากหน้าไพ่ให้กับเพื่อนๆมากที่สุดนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิป Random ในวันนี้ช่วงเวลานี้จะมีเหตุการณ์ใดเกิดกับชีวิตของเพื่อนๆที่มาชมคลิปนี้บ้างนะครับ มา มาดูกันนะครับว่าไพ่ภาพพยากรณ์ชุดแสงสุขที่ยอดกำลังสลับอยู่นี้นะครับ ไพ่จะเล่าเรื่องอะไรให้กับเพื่อนๆ โดยยอดจะสลับให้เพื่อนๆเห็นเนี่ยแหละครับ ไม่มีการโกง ไม่มีการโกง และไม่มีการโกหกกันนะครับ แล้วก็เปิดทั้งหมด ห้า ใบด้วยกัน โดยจะเปิดทีละใบและอ่านคำทำนายทีละใบครับ ช่วงเวลานี้จะมีอะไรในชีวิตเพื่อนๆบ้าง ใบแรกใบบนสุดนะฮะ อึ๊บ อ่า ได้ใบแรกเป็นเบอร์ สามสิบเอ็ด <laughs> มีการเดินทาง มีรูปการจราจร ช่วงนี้ชีวิตเพื่อนๆก็ต้องเดินทางนะครับ เดินทางไปทำงาน เดินทางไปโรงเรียน เดินทางไปทำธุรกรรมธุรกิจต่างๆ ในภาพนี้เป็นหมายเลข สามสิบเอ็ด บนหมวกกันน็อก มีเครื่องหมาย I love you อยู่ตรงนี้นะครับ เอ อีกอย่างหนึ่งยอดอยากจะแจ้งเพื่อนๆตามตรงนะ ตัวเพื่อนๆเองเด็กนี้นะครับ ค่อนข้าง ยอดจะแจ้งเพื่อนๆว่า ตัวเพื่อนๆเองนี่ค่อนข้างที่จะมีความ มีความทะเยอทะยานด้วยนะ แต่จาก จากความหมายไพ่ใบเนี้ย เพราะว่าเพื่อนๆมีการ อ่า ติดต่อสื่อสารเห็นไหมฮะ มีการติดต่อสื่อสาร มีการจอดรถ ไม่ได้ขับรถไปคุยโทรศัพท์ไป แต่เพื่อนๆมีการติดต่อสื่อสารขณะที่จอดรถ ไพ่ใบเนี้ยจะเล่าเรื่องให้เพื่อนๆฟังตามความเป็นจริงอะนะครับ ว่าตัวเพื่อนๆเองนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างมีความรอบคอบ มีความปลอดภัยทีเดียว เพราะเพื่อนๆไม่ได้คุยโทรศัพท์ขณะขับรถ แต่จอด จอดรถและติดต่อสื่อสาร ชีวิตเบื้องต้น เพื่อนๆเป็นคนมีความรอบคอบ มีความระมัดระวังจะทำอะไรก็คิดอย่างรอบคอบ แต่ตัวเพื่อนๆเองมีเป้าหมาย มีจุดหมาย มีความทะเยอทะยานพอสมควร เพราะตัวเพื่อนๆเองเห็นไหมฮะ มีการเดินทาง แล้วก็มีการคุยกับใครสักคน แล้วก็บนเสื้อมีเครื่องหมายกลับรถด้วย เพื่อนๆพร้อมที่จะกลับไปทบทวนในชีวิตจริงเพื่อนๆ ก็พร้อมจะกลับไปทบทวนที่เล่ามาทั้งหมดจากความหมายหน้าไพ่หมายเลข สามสิบเอ็ด ตรงนี้ ก็จะสรุปให้เพื่อนๆฟังว่าตอนนี้หากเพื่อนๆมาชมคลิปนี้ ชีวิตของเพื่อนๆจะมีเหตุการณ์อะไร คือจะต้องมีเหตุการณ์บางอย่าง ให้เพื่อนๆนั้นได้วกกลับไปทบทวน ลองปรึกษาใครสักคนหนึ่งถึงเรื่องที่ต้องกลับไปทบทวน และชีวิตของเพื่อนๆก็จะต้องเดินหน้าเดินทางต่อไปตามจุดมุ่งหมาย แต่ระหว่างที่เดินทางไปสู่จุดหมายก็ต้องมีเรื่องบางอย่างให้เพื่อนๆทบทวนตามความเป็นจริงว่าสิ่งเหล่านี้ที่เพื่อนๆกำลังทำอยู่นี้ถูกต้องหรือมาถูกทางหรือไม่ ถ้ามันไม่ถูกต้อง ถ้ามันไม่ถูกทาง แล้วหนทางที่ถูกต้องหรือหนทางที่ถูกทางนั้นจะทำอย่างไร บางทีเพื่อนๆอาจจะใช้วิธีการคิดด้วยตัวเองด้วย และปรึกษาคนที่เพื่อนๆสนิทสนมใกล้ชิด หรือให้ความเคารพนับถือด้วย ก็จะทำให้การเดินทางไปสู่เป้าหมายนั้นสำเร็จได้ แต่อย่าลืมตัวเพื่อนๆต้องมีความรอบคอบมีสติเตือนตนอยู่ตลอดเวลา เพราะปกติตัวเพื่อนๆที่มาชมคลิป Random ในวันนี้ เพื่อนๆก็เป็นคนที่ระแวดระวังระมัดระวังและคิดอย่างถี่ถ้วนอยู่แล้ว อันนี้จากการที่หน้าไพ่บอกมานะครับ ต่อมามาดูไพ่ใบที่สอง ยอดมั่นใจว่าเพื่อนๆหลายท่านหลายคนนะครับก็ไม่ได้อ่า ดูแบบ Random สักเท่าไหร่เพื่อนๆจะชอบเป็นพวก Pick a Deck เลือกกองมากกว่า แต่วันนี้ยอดจะลองทำ Random ให้เพื่อนๆบังคับเลยฮะ มาดูนี่คือบังคับให้ให้ดูเลยฮะ ไม่ต้องเลือก และดูซิว่าพลังงานที่เพื่อนๆถูกดึงดูดมา และให้มีใจจดจ่อกับคลิปเนี้ยโดยที่ไม่ละสายตาไปไหน หรือตั้งใจฟังมาถึงตอนเนี้ยไพ่อยากจะบอกอะไรตามความเป็นจริง นี่คือสิ่งที่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญฮะ เป็นเรื่องที่จักรวาลจัดสรรให้มาเพื่อนๆนั่นเอง เรื่องแรกผ่านไปแล้ว เรื่องที่สองอ่ะใบนี้เลยนะครับ ใบบนสุด ใบนี้เบอร์หกสิบสองครับเพื่อนๆ ช่วง ช่วงเวลานี้จะมีเหตุการณ์ใดเกิดกับชีวิตเพื่อนๆ พื้นหลังเป็นสีแดง มีการแทงข้างหลังเลือดไหลเลย มีงูอยู่ด้านบนด้วย อสรพิษร้าย ก็ต้องพูดกันตามหน้าไพ่นะหมายเลขหกสิบสอง เพื่อนๆ มีเหตุการณ์น่าขนลุกครับเพื่อนๆ เมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้ไพ่หมายเลขหมายเลขสามสิบเอ็ดใช่ไหมฮะสามสิบเอ็ด พอเปิดใบที่สองเป็นหมายเลขหกสิบสอง แสดงว่าเป็นสองเท่า สามสิบเอ็ดบวกสามสิบเอ็ดเป็นหกสิบสอง <laughs> เป็นสองเท่าของไพ่ใบเมื่อสักครู่นี้ ไพ่ใบนี้บอกเพื่อนๆว่าตัวเพื่อนๆเองช่วงนี้ต้องมีสติระมัดระวังปรึกษาใครได้ก็ปรึกษา เพราะเรื่องที่เพื่อนๆอาจจะต้องวกกลับมาคิดคือเพื่อนๆอาจจะกำลังจะเจอใครสักคนหรือหลายๆคนทั้งที่เพื่อนๆรู้ดี และบางทีก็อาจจะแค่สงสัยตังหงิดตังหงิดอยู่ว่ามีคนคอยแทงข้างหลัง มีคนคอยนินทาลับหลัง มีคนคอยจะทำร้ายเพื่อนๆหรือลอบกัดเพื่อนๆอยู่หรือเปล่าไม่แน่นะเพื่อนๆยอดไม่ได้เสี้ยมเพื่อนๆหรือไม่ได้ทำให้เพื่อนๆเครียดนะครับนี่ยอดกำลังพูดตามหน้าไพ่ที่ปรากฏออกมาตามความจริงเหตุการณ์ช่วงนี้เพื่อนๆอาจจะมี เนี่ยคนใกล้ชิดเพื่อนๆเนี่ยเพราะงูอยู่ใกล้เพื่อนๆอยู่บนนูนศีรษะอยู่บนหัวเพื่อนๆเลยเพราะฉะนั้นไพ่กำลังจะบอกว่าตอนนี้จะมีเหตุการณ์ที่อาจจะคนใกล้ชิดเพื่อนๆหรือคนที่อยู่แวดล้อมเพื่อนๆที่เพื่อนๆอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้กำลังคิดร้ายคิดไม่ดีลอบกัดแทงข้างหลังนี่คือลอบกัดนี่คือแทงข้างหลังเพื่อนๆอยู่เพราะฉะนั้นจงใช้ความระมัดระวัง ละเอียดรอบคอบและมีสติของเพื่อนๆกำกับไว้ให้มากตอนนี้อย่าหลงละเลงกับคำพูดหรือการกระทำของใครที่มายกยอปอปั้นหรือพูดอวยสรรเสริญเพื่อนๆอย่าได้เพื่อนๆอย่าได้ทำตัวหลงละเลงไปกับคำพูดเหล่านั้นเลยเพราะไพ่ออกมาสื่อชัดเจนว่าตัวเพื่อนๆเองกำลังจะถูกลอบกัด หรือแทงข้างหลังลอบทำร้าย ทั้งกายและใจก็ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ระมัดระวังตนไว้เป็นดีถ้าเพื่อนๆมาเห็นคลิปนี้จะด้วยบังเอิญหรือตั้งใจก็ตามไม่รู้แต่สิ่งที่รู้คือไพ่บอกมาว่าให้เพื่อนๆระมัดระวังนะมีสติกำกับตัวเองไว้แล้วเพื่อนๆจะเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้ได้ตรงข้ามถ้าเพื่อนๆไปหลงละเลงหรือปล่อยตัวปล่อยใจปล่อยจอยกับชีวิตไป ระมัดระวังการโดนแทงข้างหลังนะทั้งที่เพื่อนๆรู้ตัวและไม่รู้ตัวหรือการลอบกัด จากคนใกล้ชิดผู้อยู่ใกล้ชิดให้ดี อันนี้ยอดไม่ได้บอกว่าคนใกล้ชิดเพื่อนๆเป็นคนเลวร้ายทุกคนนะฮะ ไพ่ออกมาแบบนี้ว่าอยู่ใกล้ๆนี่แหละ เพราะฉะนั้นอย่าพึ่งตระหนก อย่าพึ่งตกใจ และอย่าพึ่งไปใส่ร้ายใคร แต่เพื่อนๆต้องดำรงตนอยู่ด้วยความไม่ประมาทและมีสติ และเดี๋ยวสติจะทำให้เพื่อนๆเห็นชัดเจนเองว่าเขาหรือเธอคนนั้นที่ไพ่หมายถึงคือใครครับ ต่อไปไพ่ใบที่สามครับ ช่วงเวลานี้จะมีเหตุการณ์ใดเกิดกับชีวิตคุณบ้าง เดี๋ยวเรามาดูต่อนะ มาครับ อึ๊บ โอ้โห ไพ่หมายเลขสามสิบแปด เป็นภาพผู้หญิงกำลังใส่ชุดขาวร้องไห้ มีวิญญาณ คล้ายๆวิญญาณ โอบกอดจากด้านหลังมา อยู่ในความมืด อยู่ใน อยู่ในมุมที่ผู้หญิงคนนี้ไม่สามารถสัมผัสได้ แต่เป็นภาพวิญญาณกำลังกอด จะเชื่อหรือเปล่านะ ตัวเพื่อนๆเองตอนนี้เนี่ยมีน้ำตา กำลังระลึกถึงคนที่จากไปแล้ว กำลังระลึกถึงหรือคนที่ไม่ได้จากไปแล้วก็ตาม คนที่อยู่ไกลมากๆ คนที่เขาไม่ได้อยู่กับเราแล้วตอนนี้ เพื่อนๆตีความออกไหม ไพ่ใบนี้หมายถึงคนที่ข้างหลังที่เหมือนวิญญาณเนี่ยฮะ เหมือนคนที่ตายไปแล้วก็ได้ฮะ คนที่อยู่ไกลจากเพื่อนๆก็ได้ครับ คนที่เขาจากเพื่อนๆไปแล้วเขายังมีชีวิตอยู่แต่เขาจากเพื่อนๆไปแล้ว ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว เพื่อนๆกำลังหวนคำนึง หวนคะนึงระลึกถึงเสียใจ เพราะเพื่อนๆมีความบริสุทธิ์ ชุดขาวนี่คือสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นตัวเพื่อนๆเองตอนนี้เพื่อนๆกำลังระลึกถึงสิ่งดีๆที่เคยเกิดขึ้นกับเขาหรือเธอคนนี้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ แต่เขาหรือเธอคนนี้ไม่ได้อยู่กับเพื่อนๆแล้ว เขาไปแล้ว เขาอาจจะตายจากไปแล้ว หรือเขาอาจจะไปจากชีวิตเพื่อนๆแล้ว หรือเขาอาจจะห่างเพื่อนๆไปแล้ว ไม่ได้อยู่ใกล้กันก็ได้ฮะ กรณีใดกรณีหนึ่งก็ได้ ช่วงนี้จะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ทำให้เพื่อนๆต้องร้องไห้ เสียน้ำตา หรือต้องมีเหตุการณ์ให้เพื่อนๆหวนคะนึงคิดถึงคนที่เขาจากไป คนที่เขาห่างไกลไป อาจจะด้วยมีเหตุการณ์ที่ทำให้เพื่อนๆเจ็บ เสียใจ หรือเหตุการณ์ที่เพื่อนๆจะต้องเดินทางไปสู่เป้าหมายบางอย่าง แต่บนเส้นทางนั้นไม่มีเขาหรือเธอคนนี้อีกแล้ว ทำให้เพื่อนๆต้องหวนคะนึงระลึกถึงเขาตามที่ไพ่บอกมาแบบนี้ก็ได้นะครับ ต่อมาไพ่ใบที่สี่ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะว่าจะมีเหตุการณ์ใดตามที่ไพ่แสงสุขนะครับ เด็กนี้องค์พระพิฆเนศท่านทำนายไว้นะครับ ออกมาตามความเป็นจริงว่าเพื่อนๆจะมีเหตุการณ์ใดเข้ามาในชีวิตบ้างในช่วงเวลานี้นะครับ โอ้ เป็นไพ่หมายเลขแปดครับ นี่หน้าตายิ้มแย้มแล้ว อย่างว่านะฝนมันไม่ได้ตกทุกวัน ความทุกข์ก็ไม่ได้เกิดขึ้นทุกหนตลอดเวลาหรอก ชีวิตก็ต้องมีทั้งทุกข์แล้วก็วันเวลาผ่านพ้นมันก็จะต้องมีสุขเข้ามา เพื่อนๆเชื่อไหมไพ่สอดคล้องกันเป็นเหตุเป็นผล ไม่ว่าจะทำคลิปอะไรก็แล้วแต่ไพ่จะสอดคล้องกันเสมอเลย ไพ่ใบนี้บอกเพื่อนๆว่าเห็นไหมฮะ เพื่อนๆขี่จักรยานซ้อนสามเลยนะ มีคนใกล้ชิดมีเพื่อนๆ หน้าตายิ้มแย้มอยู่ยกมือเนี่ยแสดงอากัปกิริยาท้องฟ้าแจ่มใส แสดงอากัปกิริยาที่สนุกสนาน รื่นเริง ยินดี เบิกบานเต็มที่เลย จากที่ก่อนหน้านี้มันอึมครึมมาตลอดเลย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆครับ สติอย่างที่ยอดบอกสติทำให้เพื่อนๆผ่านพ้นไปได้ เพื่อนๆจงใช้ชีวิตตามความเป็นจริง ระแวดระวังระมัดระวังอย่างที่เคยเป็นมาดีแล้วนะครับ เหตุการณ์ต่างๆทำให้เพื่อนๆเสียใจคิดถึงคนรักคิดถึงคนที่เขาจากไปไกล แต่สุดท้ายถ้าเพื่อนๆอยู่กับความเป็นจริง อยู่กับคนใกล้ชิดที่เขารักเพื่อนๆและเพื่อนๆรักเขา เพื่อนๆก็สามารถมีความสุขได้กับคนที่ยังอยู่ และเป็นมิตรภาพที่แท้จริงที่เขาคอยห่วงใยคอยใกล้ชิดกับเพื่อนๆดูภาพไพ่ภาพใบนี้ภาพไพ่ใบนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนเท่านั้น อาจจะเป็นคนใกล้ชิดญาติพี่น้องพ่อแม่ หรือคนที่เขาหวังดีกับเพื่อนๆในชีวิตเพื่อนๆเขาก็สามารถทำให้เพื่อนๆรื่นเริงยินดีได้ ในภาพเป็นยานพาหนะคือจักรยาน ส่วนภาพใบแรกเป็นมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์นี่เพื่อนๆได้ฟังการอ่านไพ่ของยอดไปเมื่อสักครู่นี้แล้ว พอมาถึงจักรยานตรงนี้ไพ่ก็จะบอกเพื่อนๆนะฮะว่าตัวเพื่อนๆเองนั้น อย่าลืมว่าชีวิตไม่ได้เดินตามลำพัง ชีวิตยังต้องเดินทางอีกยาวไกล คนไม่หวังดีกับเราคอยแทงข้างหลังคอยทำให้เราเสียใจก็มี แต่คนที่เขาหวังดีกับเรา คนที่เขาอยู่ใกล้ชิดเราปรารถนาดีกับเราก็มี เพราะฉะนั้นจงใช้สามัญสำนึก สัญชาตญาณและประสบการณ์ในชีวิต คัดกรองคนที่เขาไม่ดีออกไป และคนที่อยู่ใกล้ชิดเหลือไว้แต่คนที่ดีรักเพื่อนๆ และผูกมิตรไมตรีหรือทำกิจกรรมหรืออยู่ใกล้พวกคนพวกนี้มากๆ เขาจะให้กำลังใจและเติมเต็มชีวิตของเพื่อนๆ ให้เบิกบานกลับคืนมาแจ่มใส แล้วเมื่อชีวิตเราแจ่มใสมันเบิกบาน ความคิดดีๆ หรือสิ่งดีๆก็จะถูกดึงดูดเข้ามากับชีวิตของเพื่อนๆ อย่างไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะครับ ซึ่งต่อมาจะเป็นใบสุดท้าย เป็นใบที่ห้าสำหรับไพ่ ชุดแสงสุขพระพิฆเนศเด็กนี้นะครับ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเพื่อนๆอีกตามความเป็นจริง ทำนายตามความเป็นจริงนะ ไพ่ใบที่ห้า โอ้ เนี่ยฮะเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะเป็นภาพผู้ชายผู้หญิงเปลือยและหันหน้าเข้าหากันยิ้มแย้มแจ่มใส ก็มีเรื่องของความรักรักใคร่ใคร่มีกามารมณ์ชีวิตเพื่อนๆก็จะ <laughs> ยึดติดหรือผูกพันอยู่กับเรื่องเหล่านี้ก็เป็นเรื่องปกตินะอันนี้ไม่ได้ว่าสำหรับมนุษย์ทุกคนก็ต้องมีความรักนะมีเรื่องของเพศสภาพมาเกี่ยวข้อง รักใคร่เป็นเรื่องปกติเป็นสัญชาตญาณพื้นฐานเบื้องต้นของหมู่มวลมนุษย์ทั้งหลายเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็เหมือนกันเด็กนี้ชีวิตในช่วงนี้นะก็จะเจอในเรื่องของรักๆใคร่ๆนะลุ่มหลงอาจจะยึดติดอยู่กับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสหรือเรื่องความรักความ ความต้องการทางเพศสภาพก็อาจจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆได้นะ เพราะมีภาพผู้ชายผู้หญิงหันหน้าเข้าหากัน และมีรอยยิ้มทั้งคู่ด้วย ก็แปลว่าเป็นการ อ่า เขาไม่ได้เรียกว่าสมยอม เขาเรียกว่าต่างคนต่างก็มีใจให้กันจึงเกิดภาวะการนี้ขึ้น สำหรับคนที่ยังโสดก็อาจจะเจอคนที่ถูกใจในช่วงเวลาใกล้ๆหรือเร็วๆนี้ก็ได้นะ เอาล่ะ นี่คือ ห้า ใบทำนายนะฮะ จากไพ่ชุดแรกนะครับ ไพ่แสงสุข ไพ่ภาพพยากรณ์นะครับ องค์พระพิฆเนศได้บอกเพื่อนๆมาแล้วทั้งหมด ห้า ใบด้วยกันตามที่ไพ่บอกออกมา ทีนี้ หมดไปแล้ว หนึ่ง เด็กนะครับ ก็จะเข้ามาสู่ อ่า สตอรี่หรือ part ที่สองนะครับ ก็คือใช้ไพ่ทาโร่ deck นี้ทำนายเสริมนะครับ วิเคราะห์เพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆตามความเป็นจริงว่าช่วง อ่า เวลานี้ชีวิตเพื่อนๆจะมีเหตุการณ์ใดเข้ามาอีกบ้างนะครับ คราวนี้มาดูไพ่ deck นี้ ทำนายตามความเป็นจริงนะ เป็นไพ่ อ่า ยิปซีนะครับ deck นี้ที่เพื่อนๆ อ่า ได้มาชมคลิป Random ในวันนี้ก็จะได้มาฟังพร้อมกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเพื่อนๆบ้างนะครับ ต้องขออนุญาตเพื่อนๆนะทำคลิป Random บ้างนะ ไม่ได้ทำมานานแล้วนะครับ โอ้ ไพ่ใบนี้เป็น Page of Cup ก็ไม่ได้ร้ายแรง กดกริ่งให้ Page of Cup เพื่อนๆจะได้ทำในสิ่งที่อยากทำในช่วงนี้ด้วย สิ่งที่เพื่อนๆคิดไว้หวังไว้หรือตั้งใจไว้ แล้วยังไม่ได้ทำช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะในการจะได้ทำ เมื่อได้ทำสิ่งเหล่านั้น มีโอกาสมากๆที่จะประสบความสำเร็จด้วย อย่างเมื่อสักครู่นี้เรื่องของความรัก นี่ ไพ่เด็กเมื่อกี้นะครับ องค์พระพิฆเนศได้บอกไว้เพื่อนๆจะพบกับความรัก ซึ่งเป็นสัญชาตญาณพื้นฐานของมนุษย์ ส่วนใครที่ยังจดจดจ้องจ้องไม่กล้า สืบเขาเรียกว่าอะไรสืบทอดต่อเจตนารมณ์หรือสานสัมพันธ์ในความรักความสัมพันธ์นั้น ช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะนะครับ เพราะว่า Page of Cup ขึ้นนะครับ เด็กหรือมหาดเล็กถือถ้วย บอกเพื่อนๆว่าตอนนี้จะได้ทำในสิ่งที่อยากทำแล้ว และเปอร์เซ็นต์การได้ทำสิ่งนั้น โอกาสประสบความสำเร็จก็มีมากมายพอสมควรทีเดียว เพราะฉะนั้นนี่คือใบที่หนึ่งนะที่ไพ่บอกมานะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูใบที่สองกัน ว่าไพ่ยิปซี deck นี้จะบอกอะไรอีกนะครับ เป็นการวิเคราะห์เสริมจาก deck ที่หนึ่งก็คือไพ่พระพิฆเนศเมื่อสักครู่นี้ เอาละ ใบที่สอง โอ้ Lover โอ้ นี่ เมื่อสักครู่นี้ไพ่พระพิฆเนศก็บอกแล้วว่ามีเรื่องความรัก พอมาเจอไพ่ deck นี้เป็นไพ่ยิปซีก็มี The Lover ขึ้นอีก ค่อนข้างชัดเจนและชัวร์นะ ว่าเพื่อนๆที่มาชมคลิป Random ในวันนี้ อาจจะเจอคนที่ถูกใจนำพาไปสู่ความรักความสัมพันธ์ที่เพื่อนๆไม่เคยพบเจอประสบการณ์เหล่านี้มาก่อนก็ได้ แต่ก็ต้องระมัดระวังมีสติเตือนตนไว้ด้วย ว่าความรักที่ยึดในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนั้น มันเป็นแค่เปลือกของชีวิตเป็นแค่เปลือกนอก อาจจะไม่ยั่งยืน เมื่อมีโอกาสได้สานสัมพันธ์ในด้านความรักแล้ว ถ้าเพื่อนๆยึดติดแต่รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส นอกจากไม่ยั่งยืนแล้ว โอกาสที่จะ ยุติความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้ง่าย เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้จะออกมาก็ดีนะ จะว่าดีก็ดี บอกว่าเพื่อนๆจะได้พบกับความรักอย่างที่เพื่อนๆต้องการในเพศสภาพ แต่ก็เตือนด้วยว่าหากยึดแต่เรื่องนี้อย่างเดียวโดยไม่คำนึงถึงจิตใจภายในเคมีว่าตรงกันไหม มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ยั่งยืน ตรงข้าม ถ้าเพื่อนๆให้เวลาเป็นเครื่องตัดสินเป็นเครื่องพิสูจน์ ความรักนี้ก็จะยั่งยืนและสง่างามมากๆเลย เพราะฉะนั้นอยู่ที่ตัวเพื่อนๆเองว่าจะยึดติดกับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส เพศสภาพ ความใคร่ หรือเพื่อนๆจะยึดติดกับจิตใจภายใน ซึ่งจะได้คบกันอย่างยาวนาน อันนี้อยู่ที่ตัวเพื่อนๆเองแล้วนะครับ แต่แน่นอนชัดเจนมากๆแล้วว่าจะมีเรื่องความรักเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตเพื่อนๆในช่วงเวลานี้ ที่เพื่อนๆเห็นคลิปไม่ว่าจะเป็นวันเดือนปีไหนเวลาไหน จะมีเรื่องความรักรักใคร่ๆมาเกี่ยวพันกับชีวิตเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะครับ ต่อมา ใบที่สามครับ มาดูกันใช้ห้าใบนะฮะ นี่ครึ่งทางละใบที่สามนะ ของไพ่ยิปซีเด็กนี้นะครับ อึ๊บ โอ้โห เพื่อนๆเห็นไหม The Sun ครับ พระอาทิตย์ขึ้นมา แหม คลิปนี้เป็นคลิป Random นานๆ นานๆ จะทำคลิป Random แล้วคลิป Random นี้ก็มีพระอาทิตย์ขึ้นมาด้วย สวยมากด้วย ค่อนข้างชัดเจนว่าชีวิตเพื่อนๆในช่วงนี้ ความสำเร็จที่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร เช่น เรื่องการงาน หน้าที่ต่างๆ การเรียน เรื่องการเงิน แม้แต่ความรักความสัมพันธ์ ก็จะไปได้สวย ไปได้อย่าง เขาเรียกว่าก้าวกระโดดทีเดียว มีโอกาสประสบความสำเร็จมากๆ พอสมควรทีเดียว เพราะ The Sun ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นจะได้ทำในสิ่งที่อยากทำ ความรัก ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ยึดติดกับเพศสภาพ หรือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสแต่อย่างเดียว แต่กลับยึดจิตใจภายในและเคมีว่าตรงกันไหม มีโอกาสประสบความสำเร็จด้านความรัก ความสัมพันธ์ การเงิน การงานได้มากทีเดียว เพราะ The Sun ขึ้นมาเป็นสิริมงคลให้กับเพื่อนๆที่มาชมคลิป Random ในวันนี้แล้วนะ กดกิ่งให้อีกครั้งหนึ่งในความโชคดี และในความสำเร็จที่ The Sun ออกมาให้กับเพื่อนๆครับ ต่อมาใบที่สี่ครับ มาดูต่อว่า ไพ่ยิปซีจะทำนายอะไรอีกนะครับ ตามความเป็นจริงในใบที่สี่นี้ อึ๊บ ใบที่สี่ โอ้ อันนี้เป็น Death ครับเพื่อนๆ แหม่ มี The Sun ขึ้นมาก็มี The Death ขึ้นมาด้วยนะครับ The Death แปลว่าการตัดจบ แปลว่าการจบสิ้น แปลว่าการตายจาก แต่ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเพื่อนๆจะต้องตายไปไหนหรือเสียชีวิตไปไหน แต่ Death ในที่นี้หมายถึงว่าเพื่อนๆจะต้อง อ่า ยุติ กับเรื่องบางเรื่อง กับสิ่งบางสิ่ง กับคนบางคน ซึ่งเกิดจากการที่เพื่อนๆพิจารณา หรือตัดสินใจด้วยตัวเพื่อนๆเองนั่นแหละ อีกกรณีหนึ่งหมายถึงเพื่อนๆอาจจะต้องลาจาก จากสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง คนใดคนหนึ่งออกมา เพื่อจะให้สถานการณ์บางอย่างมันดีขึ้น เพื่อนๆถึงต้องเลือกที่จะจบกับบางสิ่ง กับบางอย่าง กับบางคน กับบางสถานการณ์ นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ไพ่จะบอกมา แต่เมื่อจบเมื่อจากไปแล้ว มันจะเป็นในทางที่ดีนะ เพราะ The Sun ขึ้น คือเพื่อนๆจะมีโอกาสประสบความสำเร็จดีกว่ายื้อต่อไป อันนี้เพื่อนๆเข้าใจความหมายนะ และไพ่ใบสุดท้ายนะครับ ของเด็กนี้ ก่อนที่จะมาฟังไพ่สรุป มาครับ ใบสุดท้าย ไพ่ใบนี้เป็น Page of Swords เด็กหรือหมาเล็กถือดาบครับ ตอนนี้เพื่อนๆต้องใช้ความจริงใจและตรงไปตรงมาจริงๆด้วย เดทต่อเนื่องมาเป็น Page of Swords เพื่อนๆอาจจะต้องใช้วิจารณญาณจริงๆด้วย ไม่อาจจะใช่เลยเนี่ย เพราะไพ่ใบนี้บอก เพื่อนๆจะต้องมีการฟันธงและกล้าตัดสินใจ และตรงไปตรงมา ไม่อ้อมค้อม ไม่บิดเบือน ไม่โกหก และที่สำคัญจะต้องไม่ปกปิดซ่อนเร้น อะไรบางอย่างไว้ ต้องพูดตามความเป็นจริง ต้องเผยตามความเป็นจริง และต้องกล้าแสดงตามความเป็นจริง เพื่อให้เหตุการณ์บางอย่าง คนบางคน สิ่งบางสิ่ง สถานการณ์บางสถานการณ์มันจบสิ้น เพื่อจะได้ก้าวไปสู่สิ่งที่ดีกว่าที่รออยู่ตรงนี้ The Sun เพราะฉะนั้นจริงๆด้วยไพ่ล้อกันมาเป็นเหตุเป็นผลทุกครั้ง ขนลุกอีกแล้วเพื่อนๆ ทำคลิป Random ไพ่ก็สอดคล้องกันในความหมาย เพราะฉะนั้นตอนนี้ไพ่จะบอกเพื่อนๆตามความเป็นจริงว่าให้เพื่อนๆที่มาดูคลิป Random ในวันนี้ ได้จงใช้สติให้มากๆ ตั้งแต่ใบแรก เด็กแรกที่บอกแล้วนะครับ ให้ระแวดระวังละเอียดรอบคอบ อย่างที่เพื่อนๆเป็นมาถูกต้องแล้ว และเพื่อนๆก็จะได้ทำในสิ่งที่อยากทำ ตัดสินใจบางอย่างที่ที่ควรตัดสินใจตามความเป็นจริง และจะทำให้เพื่อนๆนั้นพบกับ ทางออก เดินออกจากปัญหาบางอย่าง และจะก้าวไปสู่ความสำเร็จอย่างมั่นคงที่เพื่อนๆต้องการในทุกๆเรื่อง นี่คือสิ่งที่ไพ่ยิปซีเด็กนี้นะครับ ซึ่งใช้เป็นกองที่สอง บอกเพื่อนๆในคลิป Random ในวันนี้ เอาล่ะ จบไปแล้ว สอง สอง กองนะครับ เหลืออีกกองเดียวเป็นไพ่สรุปละ อยู่ตรงนี้นะครับ ขออนุญาตหยิบมานะครับ เด็กนี้จะใช้เป็นไพ่สรุปนะครับ ซึ่งยอดบอกไปตั้งแต่ต้นคลิป ก็คือใช้ทั้งหมด สาม ใบด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูกันตามความเป็นจริงว่า สาม ใบไหน จะสรุปให้เพื่อนๆตามความเป็นจริงบ้าง สลับผลเดียวนะ แล้วเปิด สาม ใบบนสุดแล้วจะรู้เลยว่าไพ่เด็กนี้ซึ่งเป็นไพ่สรุปนั้น อยากจะสรุปอะไรเพื่อนๆบ้าง ไพ่เด็กนี้ชื่อว่า Goddess of Power Oracle นะครับ <coughs> เดี๋ยวเรามาชมกันตามความเป็นจริงว่าไพ่อยากบอกอะไรเพื่อนๆบ้าง มาครับ สาม ใบ ใบแรก Time เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ เวลาจะเป็นเครื่องตัดสิน เวลาจะเป็นเครื่องทำให้ทุกอย่างในชีวิตเพื่อนๆ สำเร็จลุล่วงจบสิ้น หรือยุติลงตามกาลเวลา ตามห้วงเวลา ตามช่วงเวลาที่เหมาะสม อย่าเร่งรัดวันเวลา อย่าดึงต้นกล้าให้โตไวๆทุกเรื่องทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆที่มาชมคลิป Random ในวันนี้ล้วนต้องใช้เวลาและเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์และตัดสินทุกอย่างในชีวิตเพื่อนๆแน่นอนนะครับใบแรกต่อไปใบที่สองครับใบนี้ The Future ในอนาคตอันใกล้นี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะได้คำตอบครับย้ำอีกครั้งหนึ่งเบอร์สี่สิบเจ็ด The Future ในอนาคตอันใกล้นี้ไม่นานเลยอันใกล้นี้ก็ หนึ่งถึงสาม เดือนนี้เผลอๆจะเร็วกว่านั้นทุกอย่างที่เพื่อนๆต้องการคำตอบหรือทุกอย่างที่ไพ่ทำนายมาจะเกิดขึ้นกับชีวิตเพื่อนๆเผลอๆตอนที่เพื่อนๆดูคลิปนี้ก็เกิดเรื่องอย่างที่กล่าวไว้จริงๆแล้วก็ได้นะครับนี่คือใบที่สองและสรุปใบสุดท้าย ใบที่สามเบอร์ยี่สิบเก้า Revelation ทุกอย่างจะได้รับการเปิดเผยทุกอย่างจะได้รับการบรรเทาทุกอย่างจะได้รับการไขความลับออกมาให้กระจ่างบางอย่างที่เพื่อนๆยังไม่เคยรู้บางอย่างที่เพื่อนๆยังไม่เคยทราบและบางอย่างที่เพื่อนๆยังไม่เคยสัมผัสก็อาจจะได้รู้ได้ทราบได้สัมผัสได้รับการเยียวยาบรรเทาใจในเร็วนี้ในเร็วๆวันนี้ตรงข้ามเพื่อนๆคนใดที่เคยรับรู้รับทราบหรือรู้เรื่องบางสิ่งบางอย่างแล้วเรื่องบางเรื่องนั้นมันอาจจะทำให้จิตใจเพื่อนๆนั้นซอฟลงจากความเครียดความทุกข์จากการโดนแทงข้างหลังก็ดีจากการที่โดนสิ่งบางสิ่งสถานการณ์บางสถานการณ์หรือคนบางคนกดดันบีบคั้นเพื่อนๆทำให้ค่อยๆผ่อนคลายและคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีได้เพราะเดอะซันขึ้นเมื่อสักครู่นี้เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลที่ยอดอ่านให้เพื่อนๆฟังในคลิปนี้คือการ Random ตามความเป็นจริงนะฮะวันนี้ไม่ได้มี pick a deck มีแต่ Random นะแล้วก็เป็น Random ที่นานๆทำทีหนึ่งนะครับก็อยากให้เพื่อนๆได้รับฟังไว้วันนี้ไม่ได้เลือกไพ่กองใดเพื่อนๆที่ตั้งใจดูคลิปนี้หรือมีใจที่จะดูคลิปนี้แปลว่าจักรวาลจัดสรรและดึงดูดให้เพื่อนๆเห็นข้อเท็จจริงตามที่หน้าไพ่ทั้งสามกองที่ยอดใช้ในคลิปนี้รวมกันเนี่ยบอกมาตามความเป็นจริงก็ขอให้การอ่านของยอดด้วยความซื่อสัตย์จริงใจนะในวันนี้ส่งผลให้เพื่อนๆได้รับคำแนะนำที่ดีจากหน้าไพ่ทั้งหมดสามกองในวันนี้รวมสิบสามใบนะฮะให้เพื่อนๆเอาไปปรับใช้ Adapt Apply ปรับใช้ให้ชีวิตเพื่อนๆเกิดประโยชน์นะฮะได้พบกับความสุขได้พบกับความสำเร็จได้พบกับสิ่งที่เพื่อนๆต้องการตามความเป็นจริงนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยแล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีให้ตัวยอดเองและช่องSooDYorD TaroT เสมอมาขอบคุณไพ่ทุกใบที่ออกมาตามความเป็นจริงด้วยนะครับที่ช่วยกันสนับสนุนนะครับและติดตามช่องSooDYorD TaroT มาโดยตลอดเลยแม้ช่วงหลังๆยอดก็บอกแล้วว่าจะไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์หรือแม้แต่สามอาทิตย์จะกลับมาทำคลิปหนึ่งเพื่อนๆก็ยังอุตส่าห์ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและขอสิ่งดีๆนะครับเกิดขึ้นกับเพื่อนๆขอพระอวยพรเพื่อนๆทุกท่านด้วยและฝากเพื่อนๆนะติดตามช่องSooDYorD TaroT ต่อไปนะครับยอดก็จะกลับมาทำคลิปกับเพื่อนๆเป็นระยะระยะอย่างนี้ไม่หายไปนานนะครับและท่านใดที่อยากจะช่วยให้กำลังใจมากขึ้นนะครับใต้คลิปนี้ก็มีปุ่ม Super Thanks เห็นไหมฮะปุ่มหัวใจ และมีตัว S อยู่ข้างในนะฮะ ก็คือปุ่ม Super Thanks ปุ่มขอบคุณนั่นเอง ก็กดแล้ว Donation นะครับ หรือบริจาคให้ช่อง SooDYorD TaroT เป็นกำลังใจให้กันและกันได้ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะพิจารณา แล้วแต่เพื่อนๆจะมีจิตศรัทธาแล้วกันนะครับ แล้วจะกลับมาพบกับเพื่อนๆชาว SooDYorD TaroT ใหม่ในคลิปต่อไป ครั้งต่อไปก็คงจะเป็นคลิป Pick a Deck ตามปกติแล้วในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ยอดต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครั้งต่อไปและหัวข้อต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ